หลายคนคิดว่าผิวแห้ง ผิวซีด หรือมีผื่นแค่เรื่องเล็กๆ แค่บำรุงผิวก็หาย แต่คุณรู้ไหมว่า อาการบางอย่างที่เกิดขึ้นบนผิว อาจเป็นสัญญาณแรก ๆ ที่ร่างกายพยายามเตือน ว่าอวัยวะภายในของคุณกำลังเริ่มมีปัญหา งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยในอเมริกา พบว่าคนจำนวนมากที่ป่วยด้วยโรคตับ ไตหรือหัวใจ ล้วนเคยมีสัญญาณบางอย่างบนผิว ก่อนที่โรคจะถูกวินิจฉัยอย่างเป็นทางการ วันนี้ผมอยากให้คุณสังเกตผิวตัวเองใหม่ เพราะสิ่งที่คุณกำลังมองข้าม อาจเป็นโอกาสเดียวที่ร่างกายกำลังส่งเสียงให้คุณฟัง ก่อนจะสายเกินไป และถ้าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คุณจะรู้วิธีสังเกต ห้า สัญญาณสำคัญจากผิว ที่อาจช่วยให้คุณจับโรคร้ายได้ตั้งแต่ระยะแรก และมากกว่านั้น คุณจะได้รู้ว่าร่างกายของคุณยังมีโอกาสฟื้นฟูเสมอ ถ้าคุณเริ่มเข้าใจมันตั้งแต่วันนี้ สัญญาณที่บอกว่าผิวแห้งหรือคันเรื้อรังที่ไม่หาย เคยเป็นไหมครับ อยู่ดีๆ ก็รู้สึกว่าผิวตัวเองแห้งกว่าปกติ บางวันคันโดยไม่มีสาเหตุ ทาครีมก็ไม่หาย เปลี่ยนสบู่ก็ยังคัน หรือบางคนรู้สึกว่าผิวลอกเป็นขุยเวลาถูเบาๆตอนอาบน้ำ หลายคนมักจะคิดว่าเป็นเพราะอากาศแห้ง หรือโลชั่นที่ใช้อาจจะไม่เข้ากับผิว แต่คุณอาจจะแปลกใจถ้ารู้ว่าอาการแบบนี้บางครั้งอาจเป็นสัญญาณเงียบจากอวัยวะสำคัญอย่างไตก็ได้ ข้อมูลจากองค์กรด้านโรคไตในสหรัฐ ระบุชัดเจนว่า อาการคันและผิวแห้งผิดปกติ เป็นอาการที่พบบ่อยในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง โดยเฉพาะในระยะเริ่มต้น คนไข้จำนวนมากมาพบแพทย์ด้วยเรื่องผิวคัน ก่อนจะรู้ว่าไตตัวเองเริ่มทำงานผิดปกติแล้ว แล้วกลไกเกิดขึ้นได้อย่างไร ร่างกายของเรามีไตทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือด ควบคุมสมดุลน้ำ เกลือแร่และแร่ธาตุต่างๆ รวมถึงรักษาระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ถ้าไตเริ่มเสื่อมหรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ของเสียบางตัวจะเริ่มสะสมในร่างกาย สารเหล่านี้อย่างเช่นยูเรีย หรือครีแอทินิน ถ้ามีมากเกินไปจะส่งผลต่อเซลล์ประสาทใต้ผิวหนังทำให้เกิดอาการคันแบบไม่ทราบสาเหตุ และถ้ายังปล่อยไว้ ผิวของคุณจะเริ่มเสียสมดุลมากขึ้น เกิดการแห้งตึง ผิวบาง หรือถึงขั้นลอกเป็นขุยง่ายกว่าปกติ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในบางราย ถ้ามีฟอสฟอรัสในเลือดสูงเกินไป จะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารเคมีบางชนิด ที่เกี่ยวกับอาการคันออกมาเพิ่มขึ้น ซึ่งวงการแพทย์เรียกกลุ่มอาการนี้ว่า renal pruritus หรือภาวะคันจากโรคไต ถ้าคุณมีอาการผิวแห้ง คันแบบไม่มีผื่น และอาการไม่หาย แม้จะดูแลผิวดีแล้ว นั่นคือ red flag สำคัญที่ควรเริ่มเช็คสุขภาพภายใน วิธีเบื้องต้นที่ทำได้ทันทีคือ เริ่มดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอทุกวัน พยายามลดอาหารเค็ม ของหมักดอง และอาหารแปรรูปที่มีฟอสฟอรัสสูง เช่น ไส้กรอก เบคอน หรืออาหารสำเร็จรูป หลีกเลี่ยงการขัดถูผิวแรงๆ และเลือกใช้โลชั่นที่ไม่มีน้ำหอม เพื่อไม่ให้เกิดการระคายเคืองเพิ่มเติม ถ้ายังไม่ดีขึ้นภายใน สอง สัปดาห์ และอาการคันมีลักษณะเป็นจุดเดิมๆซ้ำๆ แนะนำให้คุณพบแพทย์ เพื่อขอตรวจเลือดค่าไตพื้นฐานที่ควรรู้ ได้แก่ บี ยู เอ็น ซึ่งย่อมาจาก Blood Urea Nitrogen และค่า Creatinine ถ้าค่าสูงเกินค่ามาตรฐาน อาจเป็นสัญญาณว่าไตของคุณเริ่มมีปัญหา สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่ามองข้ามอาการเล็กๆ แบบนี้ เพราะมันอาจเป็นสัญญาณแรกที่ร่างกายพยายามบอกคุณเงียบๆ ว่ามีบางอย่างไม่ปกติเกิดขึ้นแล้ว ถ้าคุณสังเกตและเข้าใจมันให้เร็วพอ คุณยังมีโอกาสที่จะฟื้นฟูไต และดูแลร่างกายได้ทันเวลา และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะสัญญาณถัดไปที่กำลังจะพูดถึงนั้น เชื่อมโยงกับต่อมที่ควบคุมฮอร์โมนความเครียดในร่างกาย ซึ่งถ้าทำงานผิดปกติ จะไม่เพียงแต่ส่งผลต่อพลังงานและอารมณ์ของคุณ แต่ยังอาจเปลี่ยนผิวรอบดวงตาให้ดูหมองคล้ำขึ้นอย่างชัดเจน ผิวคล้ำใต้ตาอาจไม่ใช่แค่นอนไม่พอ แต่เป็นสัญญาณจากระบบฮอร์โมนที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ทีนี้ผมอยากให้ทุกคนลองมาดูอีกอาการหนึ่ง ที่มักถูกมองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่จริง ๆ แล้วอาจเป็นเบาะแสสำคัญจากระบบฮอร์โมน ที่ควบคุมความเครียดและพลังงานของคุณโดยตรง ถ้าคุณสังเกตว่าผิวใต้ตาของคุณคล้ำขึ้น ทั้งที่นอนพอ กินดี ดูแลตัวเองตามปกติ หรือบางครั้งแม้จะนอนวันละ แปด ชั่วโมงเต็ม แต่ตื่นมาก็ยังรู้สึกโทรม ใต้ตาดูหมองเหมือนคนพักผ่อนไม่พอ อาการแบบนี้อาจไม่ใช่ความเหนื่อยสะสม แต่มันอาจกำลังชี้ไปที่ต่อมหมวกไต ซึ่งเป็นระบบสำคัญที่หลายคนไม่ค่อยรู้จัก ต่อมหมวกไตคืออวัยวะขนาดเล็กที่อยู่บนไตของคุณ หน้าที่ของมันคือผลิตฮอร์โมนหลายชนิด หนึ่งในนั้นคือคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนหลักที่เกี่ยวข้องกับความเครียด เมื่อร่างกายเจอภาวะเครียดสะสม ไม่ว่าจะร่างกายหรือจิตใจ ต่อมหมวกไตจะผลิตคอร์ติซอลออกมาเรื่อยๆ เพื่อรับมือ แต่ถ้าเครียดบ่อยเกินไป พักผ่อนไม่พอ หรือใช้ชีวิตหนักเกินไป ต่อมหมวกไตจะเริ่มทำงานผิดปกติ จนเกิดภาวะที่เรียกว่า adrenal fatigue หรือภาวะต่อมหมวกไตล้า แม้อาการนี้ยังไม่มีชื่อทางการแพทย์ชัดเจนในระบบการวินิจฉัยทั่วไป แต่งานวิจัยและเคสในคลินิกทางเลือกหลายแห่ง กลับพบรูปแบบอาการที่คล้ายกัน หนึ่งในนั้นคือ ผิวใต้ตาหมองคล้ำเรื้อรัง เพราะคอร์ติซอลไม่ได้ส่งผลแค่กับความเครียด แต่ยังส่งผลต่อการไหลเวียนเลือด ความดันโลหิต สมดุลของน้ำและเกลือในร่างกาย เมื่อระบบนี้เสียสมดุล ผิวบางบริเวณ เช่นใต้ตาที่มีเส้นเลือดฝอยเยอะ จะได้รับผลกระทบชัดเจน ในบางกรณียังพบร่วมกับอาการอื่น เช่นง่วงตอนกลางวัน หิวของหวานบ่อย ใจสั่นง่าย หรือความดันโลหิตต่ำโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งทั้งหมดนี้อาจเกี่ยวข้องกับภาวะต่อมหมวกไตทำงานแปรปรวน แล้วเราจะดูแลตัวเองยังไงได้บ้าง สิ่งแรกเลยคือ พยายามจัดตารางชีวิตให้มีเวลาพักผ่อนจริง ๆ หลีกเลี่ยงการนอนดึก และพยายามเข้านอนช่วงสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายฟื้นฟูต่อมหมวกไตดีที่สุด ต่อมาคือ ลดปริมาณกาแฟ หรือเครื่องดื่มที่กระตุ้นคาเฟอีน เพราะคาเฟอีนจะเร่งให้ร่างกายผลิตคอร์ติซอลมากขึ้น ลองเสริมอาหารที่มีแมกนีเซียม วิตามิน บี และวิตามิน ซี ซึ่งล้วนเป็นสารอาหารสำคัญในการฟื้นฟูระบบฮอร์โมน ในรายที่มีอาการร่วมชัดเจนหลายด้าน เช่น เหนื่อยง่ายมาก ใจเต้นผิดจังหวะ หรือน้ำหนักผันผวนผิดปกติ แนะนำให้พบแพทย์เพื่อตรวจระบบต่อมไร้ท่อ หรือถ้าไม่มั่นใจ อาจเริ่มจากการตรวจเลือดดูระดับฮอร์โมนพื้นฐานก่อนก็ได้ อย่าลืมนะครับว่า ผิวใต้ตาเป็นพื้นที่ที่บอบบางที่สุดในใบหน้า และบางครั้งมันอาจกำลังสะท้อนความเหนื่อยล้าลึกๆ ที่ร่างกายคุณเองยังไม่ทันรู้ตัว และเมื่อคุณเริ่มฟังเสียงนี้ได้ทัน คุณก็จะมีโอกาสกลับมาควบคุมสมดุลในร่างกายได้อีกครั้ง แต่เรื่องที่เราจะพูดถึงถัดไปสำคัญยิ่งกว่า เพราะมันเกี่ยวข้องกับการไหลเวียนเลือด และระบบเลือดโดยตรง และอาการที่ผิวจะแสดงออกก็คือ ผิวซีด ที่บางครั้งแค่ส่องกระจกก็อาจบอกถึงภาวะที่คุณไม่ควรนิ่งเฉย ผิวซีด บางครั้งอาจหมายถึงว่าร่างกายของคุณกำลังขาดอะไรบางอย่าง ส่วนอีกสัญญาณหนึ่งที่อยากให้คุณลองสังเกต คือเรื่องของผิวที่ดูซีดกว่าปกติ เคยมีไหมครับที่มีคนทักว่าหน้าดูจืดๆ เหนื่อยๆ หรือคุณเองก็สังเกตว่าริมฝีปากดูจาง ผิวไม่สดใสเหมือนแต่ก่อน ทั้งที่นอนพอ กินครบ และไม่ได้มีอะไรผิดปกติในชีวิตประจำวันเลย อาการแบบนี้หลายคนอาจไม่ใส่ใจ เพราะมันดูไม่ชัดเจน ไม่เจ็บ ไม่ปวด แต่จริง ๆ แล้วผิวซีดอาจเป็นหนึ่งในสัญญาณที่บอกว่าร่างกายของคุณกำลังต้องการความช่วยเหลือ โดยเฉพาะในเรื่องของระบบเลือด หนึ่งในสาเหตุที่พบได้บ่อย คือภาวะที่เรียกว่าโลหิตจาง หรือที่หลายคนเรียกติดปากว่าเลือดจาง ซึ่งเกิดได้จากหลายปัจจัย เช่น การขาดธาตุเหล็ก การดูดซึมอาหารบางชนิดได้ไม่เต็มที่ หรือการสูญเสียเลือดสะสมในปริมาณน้อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว เวลาร่างกายมีเม็ดเลือดแดงไม่เพียงพอ การไหลเวียนของออกซิเจนก็จะลดลง ทำให้ผิวดูซีด ใบหน้าจืด ริมฝีปากจาง หรือดูไม่มีน้ำมีนวล แม้ว่าคุณจะรู้สึกปกติดี มีงานวิจัยจากเมโยคลินิกที่พูดถึงผู้ที่มีภาวะซีดบางระดับโดยที่ยังไม่รู้ตัว หลายคนมาด้วยอาการแค่เหนื่อยง่าย มือเย็น หน้ามืดบ้างเล็กน้อยเวลาเปลี่ยนท่าทาง แล้วค่อยๆ สังเกตว่าผิวหน้าดูซีดตามไปด้วย ถ้าคุณลองเช็คอาการประกอบเพิ่มเติม เช่น ง่วงบ่อย ใจสั่น หิวง่าย หรือมีประจำเดือนมากกว่าปกติในบางช่วง อาจจะลองดูว่าเราควรเริ่มดูแลตรงไหน วิธีดูแลตัวเองเบื้องต้น คือเพิ่มอาหารที่มีธาตุเหล็กในแต่ละวัน เช่น ตับหมู ผักใบเขียวเข้ม ถั่วแดง หรือธัญพืชที่อุดมด้วยแร่ธาตุเหล่านี้ การทานอาหารร่วมกับวิตามินซี เช่น ฝรั่ง ส้ม จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดียิ่งขึ้น และอีกเรื่องเล็กๆ ที่อยากให้ระวัง คือการดื่มชา กาแฟ ทันทีหลังอาหาร เพราะมีผลลดการดูดซึมธาตุเหล็กในลำไส้ ซึ่งถ้าคุณเป็นคนที่ดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้บ่อยๆ อาจลองปรับเวลาเลื่อนไปนิดหนึ่งหลังมื้ออาหาร หากคุณรู้สึกว่าอาการยังไม่ดีขึ้นในช่วง สองถึงสี่ สัปดาห์ การตรวจเลือดง่ายๆ ที่เรียกว่า ซี บี ซี หรือ Complete Blood Count ก็สามารถให้ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับเม็ดเลือดได้ทันที และใช้เป็นแนวทางประกอบกับการปรึกษาแพทย์ได้อย่างดี สุดท้ายอยากให้มองว่าผิวซีดไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจ แต่มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนภายใน ที่บอกเราว่าร่างกายอาจเริ่มมีจุดที่ต้องการปรับสมดุล และถ้าเราเริ่มสังเกตแต่เนิ่นๆ เราก็จะจัดการได้ง่ายกว่า ตอนที่อาการชัดเจน และถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้ใกล้ตัวแล้ว เรื่องถัดไปก็อาจใกล้ยิ่งกว่า เพราะมันเชื่อมกับอาการที่หลายคนเจอมาทั้งชีวิต อย่างผื่นที่ไม่เคยหาย หรือสิวที่ขึ้นซ้ำๆแบบไม่รู้สาเหตุ ทั้งที่ดูแลผิวอย่างดีที่สุดแล้ว สิวหรือผื่นเรื้อรังอาจไม่ได้เริ่มที่ผิว แต่มาจากความไม่สมดุลลึกๆของฮอร์โมนและภูมิคุ้มกัน และอาจเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่หลายคนต้องเจอแทบทั้งชีวิต แต่กลับไม่ค่อยมีใครเชื่อมโยงกับปัญหาภายใน นั่นคือผื่นหรือสิวที่ขึ้นเรื้อรัง รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ลองคิดตามแบบนี้ครับ ถ้าสิวของคุณยังคงขึ้นซ้ำที่เดิมๆ ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ไม่ได้ผล หรือคุณเป็นคนที่ดูแลผิวดีมาก แต่ก็ยังมีสิวอักเสบเป็นจุดๆ หายแล้วก็กลับมาอีก หรือมีผื่นขึ้นบ่อยตามแขน ขา ซอกคอ ลองพิจารณาว่าอาจไม่ใช่ปัญหาที่ผิวโดยตรง แต่อาจเป็นผลสะท้อนจากระบบฮอร์โมน หรือภูมิคุ้มกันของร่างกาย งานวิจัยจากสถาบันโรคผิวหนังแห่งอเมริกาบอกว่า ปัญหาผิวเรื้อรังหลายรูปแบบ เช่น สิวฮอร์โมน หรือผื่นแพ้ซ้ำซาก มักสัมพันธ์กับความไม่สมดุลภายใน เช่น ระดับฮอร์โมนแปรปรวน ระบบลำไส้อักเสบ ภูมิคุ้มกันอ่อน หรือแม้แต่ความเครียดเรื้อรังที่กระตุ้นการอักเสบทั่วร่างกาย ในเพศหญิง อาการสิวเรื้อรังที่ขึ้นเฉพาะช่วงคาง กราม หรือช่วงก่อนมีประจำเดือน มักเกี่ยวข้องกับระดับฮอร์โมนเพศที่ไม่สมดุล เช่น ฮอร์โมนแอนโดรเจนที่สูงเกินไป หรือร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินผิดปกติ ส่วนในผู้ชายมักจะเจอร่วมกับความเครียด พักผ่อนไม่พอ หรือใช้สารกระตุ้นบางชนิดต่อเนื่อง ผื่นที่ขึ้นซ้ำ เช่น ผื่นแดงลอก ผื่นผิวแห้ง หรือผิวคันเป็นวง มักมีรากฐานมาจากการที่ภูมิคุ้มกันทำงานมากเกินไป คล้ายกับกลไกของโรคภูมิแพ้ผิวหนัง แล้วเราจะสังเกตได้อย่างไรว่าปัญหาผิวของเรามาจากภายในจริงๆ ข้อแรกคือให้ลองจดบันทึกว่าสิวหรือผื่นของคุณขึ้นช่วงเวลาไหน ซ้ำที่เดิมหรือเปล่า ขึ้นช่วงก่อนนอนดึก กินของมัน หรือช่วงมีความเครียดสูงหรือเปล่า ข้อที่ สอง ลองเช็คดูว่าอาการมาพร้อมกับอารมณ์แปรปรวน เหนื่อยง่าย ท้องอืดบ่อย หรือนอนหลับไม่สนิทหรือไม่ เพราะทั้งหมดนี้คือสัญญาณของความไม่สมดุลภายในร่างกาย การดูแลเบื้องต้นควรเริ่มที่อาหาร ลดน้ำตาลและอาหารแปรรูป เพิ่มผักผลไม้สด และอาหารที่มีไฟเบอร์สูง เพื่อฟื้นฟูระบบลำไส้ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของภูมิคุ้มกัน เสริมด้วยไขมันดีจากปลาหรือธัญพืช และดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวัน หากมีเวลาลองเพิ่มการออกกำลังกายเบาๆ เพื่อปรับระดับฮอร์โมนให้กลับมาสมดุล ในบางกรณีแนะนำให้ปรึกษาแพทย์เพื่อพิจารณาตรวจระดับฮอร์โมน หรือภูมิคุ้มกัน เช่น ตรวจระดับแอนโดรเจน อินซูลิน หรือค่าการอักเสบในร่างกาย สิวและผื่นเรื้อรังไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องทนไปตลอดชีวิต และไม่ใช่เรื่องของความสะอาดหรือสกินแคร์เสมอไป บางครั้งร่างกายกำลังร้องขอให้เราฟังมันให้ลึกกว่าผิวหนัง และเมื่อคุณเริ่มหันกลับมาฟังมันจริงๆ คุณอาจจะพบว่าปัญหาที่เคยตามแก้มาตลอด กลับเริ่มคลี่คลายด้วยการปรับข้างในมากกว่าการทาครีมข้างนอก แต่ถ้าคุณคิดว่านี่คือสัญญาณที่ละเอียดแล้ว ข้อถัดไปจะชัดยิ่งกว่า เพราะมันคือสีของผิวคุณเองที่อาจค่อยๆ เปลี่ยนไปอย่างช้าๆ และนั่นอาจไม่ใช่แค่เรื่องแสงหรืออากาศ แต่เป็นเรื่องของตับที่กำลังพยายามส่งสัญญาณให้คุณเห็น ผิวเริ่มเหลืองอาจไม่ใช่แค่อากาศ แต่อาจเป็นตับของคุณที่เริ่มอ่อนแรง หลายคนอาจคิดว่าแสงไฟในห้องมันเปลี่ยน หรือแค่หน้าหมองเพราะนอนน้อย แต่ถ้าคุณสังเกตว่าใบหน้าคุณดูซีดลง เหลืองลง โดยเฉพาะบริเวณตาขาวที่ควรจะใส กลับเริ่มมีสีออกเหลืองจางๆ นั่นอาจเป็นสัญญาณสำคัญที่ตับกำลังส่งเสียงเบาๆ ให้คุณรับรู้ การเปลี่ยนแปลงของสีผิว โดยเฉพาะผิวเหลือง ไม่ว่าจะเกิดกับใบหน้า ตาขาว หรือฝ่ามือ มักเป็นหนึ่งในอาการเริ่มต้นของปัญหาเกี่ยวกับตับ เพราะตับทำหน้าที่กรองของเสีย กำจัดสารพิษ และควบคุมระดับเม็ดสีในเลือด เมื่อเริ่มทำงานได้ไม่เต็มที่ สารที่ชื่อว่าบิลิรูบิน ก็จะเริ่มสะสมในเลือดมากกว่าปกติ และแสดงผลผ่านผิวหนังโดยตรง ข้อมูลจาก Johns Hopkins Medicine ในสหรัฐ ระบุว่าสีเหลืองที่ตาและผิวเป็นหนึ่งในสัญญาณเบื้องต้นของภาวะตับทำงานผิดปกติ โดยเฉพาะในผู้ที่มีไขมันพอกตับ ตับอักเสบ หรือรับประทานยาต่อเนื่องหลายชนิดเป็นเวลานาน ตับที่อ่อนแรงอาจไม่ได้แสดงอาการชัดเจนในช่วงแรก ๆ จึงทำให้หลายคนละเลย ในบางรายที่ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ก็สามารถเกิดภาวะไขมันพอกตับได้ จากพฤติกรรมการนอนดึก การทานของหวานหรืออาหารมันเป็นประจำ รวมถึงความเครียดสะสมที่ส่งผลโดยตรงต่อการทำงานของตับ นอกจากสีผิวที่เปลี่ยนแล้ว อาการอื่น ๆ ที่มักมากับปัญหาตับ เช่น อ่อนเพลียง่าย สมองล้า ความจำลดลง หรือระบบขับถ่ายแปรปรวน ล้วนเชื่อมโยงกับหน้าที่ล้างสารพิษ และควบคุมฮอร์โมนของตับ หากคุณเริ่มสังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้ อย่ารอให้มันชัดเจนกว่านี้ครับ เพราะตับไม่มีเส้นประสาทรับความเจ็บปวด เราจึงมักไม่รู้ตัวเลยว่ามันอ่อนแรงลงไปแค่ไหนแล้ว ทางเลือกในการดูแลตับเบื้องต้นคือการปรับพฤติกรรม นอนให้เพียงพอ ลดอาหารทอด อาหารแปรรูป และเพิ่มอาหารที่ช่วยเสริมการทำงานของตับ เช่น ผักตระกูลกะหล่ำ บรอกโคลี ขิง ขมิ้น หรือผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เช่น บลูเบอร์รี่ หรือมะเขือเทศ และอย่าลืมว่าตับไม่ชอบความเครียดและนาฬิกาชีวิตที่ไม่แน่นอน การปรับเวลาเข้านอนให้สม่ำเสมอ งดมื้อดึก และดื่มน้ำอุ่นในตอนเช้าหลังตื่นนอน สามารถช่วยบำรุงการไหลเวียนของน้ำดี และลดภาระของตับได้อย่างมาก ในบางกรณีถ้าผิวเหลืองชัดเจนขึ้นเร็ว หรือมีอาการคันร่วมด้วย ควรปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจเลือดหาค่าการทำงานของตับ เช่น เอ เอส ที เอ แอล ที และระดับบิลิรูบิน เพื่อให้แน่ใจว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกติ สุดท้ายอย่าลืมว่า ตับคืออวัยวะที่ฟื้นตัวได้ดีมากที่สุดในร่างกาย ถ้าเราให้โอกาสมันดูแลตัวเอง ตับสามารถซ่อมแซมเซลล์ได้แม้จะเสียหายไปแล้วบางส่วน การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เช่น ผิวเริ่มซีดเหลือง หรือแววตาที่ดูหม่นลง ไม่ใช่เรื่องเล็กครับ แต่มันคือโอกาสในการฟื้นคืนสุขภาพจากภายใน และถ้าตรงนี้ทำให้คุณเริ่มเอะใจแล้ว เรายังมีสัญญาณต่อไปให้คุณได้สำรวจตัวเอง เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไป อาจเกี่ยวข้องกับเลือดของคุณโดยตรง และหลายคนไม่เคยรู้ตัวมาก่อนด้วยซ้ำ ทั้งหมดนี้สัญญาณที่ผิวของคุณกำลังพยายามบอกบางอย่างเกี่ยวกับสุขภาพภายใน อวัยวะสำคัญอย่างตับ ไต หัวใจ ระบบเลือดและฮอร์โมน ล้วนส่งผลต่อผิวหนังโดยตรง ถ้าคุณสังเกตผิวตัวเองดีๆ คุณอาจเห็นสัญญาณล่วงหน้าก่อนที่ปัญหาจะลุกลาม ร่างกายคนเราฉลาดกว่าที่คิด มันส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้าก่อนจะเสียสมดุลเสมอ คุณไม่ได้สายเกินไป ไม่ได้ช่วยไม่ได้ เพียงแค่เริ่มต้นใส่ใจ ผิวที่คุณมองข้ามมาตลอด อาจกลายเป็นกุญแจที่พาคุณกลับสู่สุขภาพที่ดี เริ่มจากแค่หนึ่งข้อที่คุณสงสัย ลองสำรวจ ลองเปลี่ยน ลองไปตรวจให้ชัดเจน การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องของคนป่วย แต่คือการไม่อยากป่วยในวันข้างหน้า เราอยากเห็นคุณแข็งแรงและเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้น ถ้าคุณเคยมีอาการที่เราพูดถึง แชร์ประสบการณ์ของคุณไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราอ่านทุกข้อความและอยากได้ยินเรื่องของคุณ กดติดตาม กดกระดิ่ง และแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรัก เพราะบางทีแค่การฟังเรื่องแบบนี้จนจบ ก็อาจช่วยใครบางคนที่ยังไม่รู้ตัวว่าเขากำลังเริ่มมีปัญหาอยู่ได้ สุขภาพไม่ใช่สิ่งที่รอให้แย่แล้วค่อยมาดูแล ร่างกายคุณกำลังเรียกร้องความเข้าใจ ลองเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ครับ